พ่อของลูกก็คือแฟนเก่าของแม่ ที่เหมือนจะเป็นชู้กับน้องสาว
คดีนี้เป็นคดีที่ดังมากของอเมริกาในช่วงนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของ Rebecca Park นะคะผู้หญิงอายุ 22 ปีที่กำลังตั้งท้องอยู่ประมาณ 38-39 สัปดาห์ก็คือใกล้คลอดแล้วที่อยู่ๆอ่ะก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ
ข้อมูลเดียวที่มีในตอนแรกก็คือเขาอะได้ขึ้นรถไปกับใครก็ไม่รู้ในช่วงกลางดึกนะคะเป็นรถคันสีดำแค่นั้นเอง โดยในคดีนี้มันมีความมะรุมมะตุ้มแล้วก็อีลุงตุงนางมากนะคะ feel แบบเลือดข้นคนจางสุดๆ
เพราะทุกคนรอบตัวน้องอะดูมีพิรุธหมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นแม่แท้ๆน้องสาวแท้ๆหรือว่าพ่อของลูกในท้องที่แม่งเสือกเป็นแฟนเก่าแม่ซึ่งแม่ของน้องเป็นคนแรกที่ชาวเน็ตจับตามองเพราะว่าแม่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กๆนะคะคือน้องกับแม่ไม่สนิทกันเลยคือไม่สนิทถึงขั้นที่แบบน้องไม่เรียกแม่ว่าแม่คือตอนคุยกับเพื่อนก็คือเรียกแม่ว่าคอร์นี่ไม่ได้เรียกว่าแม่ฉันอะไรแม่น้องก็คือคนที่อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่บอกว่าเห็นน้องอะขึ้นไปในรถสีดำกับใครก็ไม่รู้ซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้เขาอะจับตามองแม่มันมีหลายอย่างเว้ยแต่ว่าอย่างแรกก็คือว่าแม่ให้การไม่ตรงกันเลยเว้ย
คืออย่างในตอนแรกอะก็บอกว่าน้องขึ้นรถคันสีดำไปแต่ผ่านไปผ่านมาก็ไปบอกว่าน้องอะขึ้นรถคันสีขาวหรือมีคนถามว่าอ้าวแล้วน้องใส่ชุดอะไรตอนแรกก็บอกใส่ยีนแต่ผ่านไปผ่านมาก็แบบบอกว่าใส่กางเกงอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนก็เลยงงว่าทำไมแบบเรื่องมันไม่ปะติดปะต่อกันวะ
อีกเรื่องนึงที่ชาวเน็ตสงสัยคือว่าเนี่ยคนเขาออกมาช่วยกันตามหาน้องกันให้ควักเลยเว้ยแบบเป็น volunteer มาแบบเดินตามหาที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะ
แต่แม่น้องอะกลับไม่ออกไปช่วยตามหาเว้ยแล้วก็อ้างเออไปไม่ถนัดเพราะว่าแบบชีเป็นพิการไงมีแค่ขาเดียวแต่ประเด็นก็คือว่านางอะทำอาชีพอาสาสมัครออกไปแบบดูแลคนนู้นคนนี้เขาก็เลยงงกันว่าอ้าวก็ในเมื่อปกติก็ออกบ้านไปแบบดูแลคนนู่นนี่นั่นได้อยู่แล้วแต่ว่าลูกสาวตัวเองหายตัวไปทั้งคนอะเธอไม่ออกไปตามหาหรอ
แล้วที่แม่งมีพิรุธสุดๆก็คือพอพวกอาสาสมัครจะไปหารอบๆบ้านนางนางแม่งไปแจ้งความบุกรุกคือแบบแม่ดีๆที่ไหนจะมาแจ้งความบุกรุกคนที่จะมาช่วยค้นหาลูกตัวเองวะส่วนคนที่สองที่ชาวเน็ตจับตามองก็คือ fiancé หรือว่าคู่หมั้นของน้องที่แม่งแบบเป็นแฟนเก่าของแม่น้องแล้วก็มีอายุห่างกับน้องประมาณ20 ปีแต่เรื่องที่เป็นแฟนเก่าของแม่คนก็แบบไม่ค่อยอะไรมากเพราะว่าจริงๆเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กแล้วก็เหมือนเขาอะไม่รู้มาก่อนว่ารีเบคก้าเป็นลูกของแฟนเก่าตัวเองอะไรประมาณนี้
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คนสงสัยแฟนเก่าของแม่คนเนี้ยก็เพราะว่าหนึ่งคือมีข้อมูลว่าเหมือนคนเนี้ยจะเคยทำร้ายร่างกายน้องนะคะ แล้วก็สองคือคนเนี้ยก็คือมีประวัติของแบบติดยาแล้วก็เหมือนจะแบบชวนน้องเสพยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะตาคนเนี้ยก็น่าสงสัยเหมือนกัน
แต่สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตอะสงสัยมากที่สุดก็คือพิรุธเรื่องของมือถือเครื่องที่ 2 ของน้อง คือน้องอะมีมือถือที่ใช้อยู่ 2 เครื่อง ซึ่งเครื่องแรกที่น้องใช้ประจำอะแม่น้องเป็นคนเจอว่าแบบโดนโยนทิ้งไว้ข้างทางใกล้ๆกับจุดที่นางบอกว่ามีคนมารับน้องแหละ แต่ต่อมาระหว่างที่ตำรวจกำลังตามหาน้องอะตำรวจก็บอกว่าเขาอะรู้ว่าน้องมีมือถืออีกเครื่องนึง ซึ่งอีแฟนคนเนี้ยก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น แต่พอตำรวจไปค้นบ้านอะก็คืออีมือถือเครื่องนั้นของน้องที่เป็นเครื่องสำรองของน้องอะแม่งก็ซุกไว้ใต้หมอนที่อีแฟนมันนอนอยู่แต่แฟนอะกลับไปบอกเพื่อนกับคนรู้จักของน้องว่าเขาอะเป็นคนส่งมือถือให้ตำรวจด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็แบบอ้าวแล้วทำไมมันพูดไม่ตรงกันวะ
ดังนั้นอะในตอนแรกอะคือชาวเน็ตก็คือพุ่งเป้าไปว่าถ้าไม่ใช่แม่ก็น่าจะเป็นผัวของน้องนี่แหละอีกมุมนึงอะค่ะตำรวจเขาก็มองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่น้องอะอาจจะหนีไปด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเหมือนแบบเอออาจจะอยู่กับแฟนแล้วโดนซ้อมก็เลยแบบหนีไปหรือว่าน้องอะมีลูกไปแล้ว2คนใช่ไหมคะซึ่งลูกอีก2คนอะก็คือเหมือนโดนสั่งให้เอาไปอยู่ในความคุ้มครองของคนอื่นเป็นไปได้ไหมที่น้องอะกลัวว่าคนจะมาเอาลูกคนนี้ไปด้วยก็เลยเหมือนตั้งใจจะหนีไปคลอดในที่ที่ไม่มีใครรู้เพราะว่าเนี่ยไงเพิ่งมารับเงินจากแม่ไปประมาณแบบ2,000เหรียญก็ทำให้แบบน่าจะมีทุนในการหนีไปแบบพาลูกไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า
ซึ่งทางตำรวจอะถึงกับต้องออกประกาศมาให้แบบเผยแพร่เลยนะคะว่าเหมือนเป็นสารส่งไปยังน้องว่าแบบเออรีเบคก้าถ้าเธอแบบไปซ่อนอยู่ที่ไหนอะได้โปรดกลับมานะ หรือว่าติดต่อมาก็ได้คือเราอะไม่ได้มีความต้องการที่จะมาพรากลูกเธอไปหรือว่าไม่ได้มีความต้องการที่จะแบบพาเธอไปที่ไหนเลยเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ติดต่อกลับมาเถอะเพื่อน